สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Welcome to Brandon and, and Mommy's channel. And my name's Brandon, the real Brandon.
อ่าฮะ Real Brandon มีมีแบรนดอนปลอมด้วยเหรอ
Yes. Yes, yeah, there's there's like there's like a couple there's like a couple uh fakes. But
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ รออยู่
and and we
รอก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
and and today we, me and Mommy are gonna battle whoever can eat the most.
เนี่ยใครจะกินเยอะคนมา แต่มามี่กินข้าวมาแล้วกินข้าวกับปลาร้าสับมาแล้ว
Me, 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 yes, me, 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 definitely me because I like ate like all the noodles yes
<laughs>
um last time.
โอเค เดี๋ยวค่อยกินกันเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะก๋วยเตี๋ยวยังไม่มา
Okay. Okay.
noodle น้องมาแล้วนะคะ แต่ว่า
And and when it come when it came and it, it had with with
อ่าฮะ แต่ว่าเขาใส่ผักมา คือเรา ไม่สั่งผัก
I I use fork, not not
ใช้เป็นไหมเนี่ย ใช้ chopstick เป็นไหม
I'll try. If it if if it doesn't work, if it's if it does not work,
นี่นี่ใช้ตัวนี้ ตัวนั้นมันใหญ่ไปเอาเป่าก่อนนะ เป่าปูดปูดก่อน โอ้โอ้เอาเอานั่นออก โอเค
oh my gosh, don't.
อ่าฮะ
Matt Matt did not give did she she did not get my mommy didn't get her noodle yet.
<laughs> ใช่เอาให้กิน
Yeah, I just eat it.
คนหิวก็ได้กินก่อนไง แม่ไม่หิว แม่ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ so เอาทำอย่างนี้ดีกว่า
Oh,
โอเค เอาเนี่ย
nice.
สด
You like put you like put this over.
no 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 เอา spoon ใส่นี่
Oh,
โอเค เอากิน
if this does not work for me, then we're using a fork.
เออ เป่าก่อน เป่าก่อน หิวแบรนดอนหิว นี่กินชีสสเต็กมาแล้วนะคะแบรนดอนนี่คือกินชีสสเต็กมาแล้ว
I only got to eat one because because we are in Song Kong.
ไอ้กินอย่าสุเว้าหลายข้อยยังบ่ส่งของแล้วได้ เด็ก ใช้ chopstick ไม่เป็น
Okay.
<laughs> You can we get fork?
Oh, oh, uh-huh.
You don't know how.
Mommy small boat, you young, uh, you big boat, huh? <laughs>
<laughs> How about how about like you use this one instead?
โอเค
Get
เอาให้กิน
It it half and half and to go later eat again, right? <laughs> Yeah, right.
เอาให้กิน ไม่ fork ไงก็เอา fork ให้หรือยัง
Not yet.
Excuse me hello ไปถามไปอ่า hello he need fork he don't know how to use this <laughs> yeah make mess and get some fork
Next time come when I see you, you chapter, okay?
<laughs>
One day we go.
ใช้ไม่เป็นใช่ไหม
Mm, one day, one day, one day, one.
One day yeah
Yeah, one day.
แม่ปรุงก่อน
Yeah.
อันทอน
All right.
อันทอนใช้ chopstick ไม่เป็น
There you go.
ได้แล้ว
Oh my gosh. Ouch.
ขอโทษนะ
Hmm?
อันกินโอ้เป่าลายกระดกดิโอ้ยฮ้อนแม่อิ่มแล้ว กินเป็นเพื่อนลูก เดี๋ยวลูกเหงา ก็เลยสั่งถ้วยเล็กมา
Hmm?
dumpling ไอ้กิน
<laughs> Were you just talking to? Uh, were you just talking a little bit to them?
เนี่ย เนี่ยกินแล้วเขี่ยห้องในด้วยเนี่ย
Oh.
อันนี้อยากจะซดก็มาซดเอาตรงนี้ อืมฮ้อนก็ฮ้อนพี่เล็กพี่น้อง
Hmm.
ร้อนมากค่ะร้อนมาก
I want to drink my drink.
สั่ง สั่งของแมคโดนัลด์นี่คือพิเศษ เส้น นะคะ
I want to drink my drink.
อืมจ้ะ
All the way here. Ugh.
แม่ต้องเอาน้ำส้มอ่ะขอโทษนะครับ กินไปปรุงไป รู้สึกมันไม่เปรี้ยว เทใส่เครื่องถ้วย มันไม่เปรี้ยวอ่ะ ง่วงนอน
That almost burned my whole mouth.
กิน น้ำส้มเปรี้ยวๆหน่อย ขับรถง่วงนอน
I'm already eating. Are you eating yet?
จ้ะไอ้กิน กินโหลดคนหิวนะ ยืนยืนขึ้นแม่จะเอาเก้าอี้ให้ใกล้ๆเนี่ยยืนขึ้น
No, I don't know.
อืม เอา นั่งดีๆ มากับแบนดอนนี่อ้วนแน่ๆเลยชวนกินตลอดเลย อืม ใช่ไหม
And also to remind you guys, and also to remind to, to remind you guys, I still got that bump on my head. It started
Thank you. Thank you.
You're welcome.
here.
Mm-hmm.
สามถ้วยซื้อไปฝากแฟน
We
ถ้วยหนึ่ง
we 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 ordered a extra
ถ้วยใหญ่สองถ้วยของแบนดอนกับของพ่อหืม
we we ordered an extra one high paw. We ordered an extra one high paw.
ใช่ซื้อไปฝาก ตะบีถ้วยหนึ่ง ทั้งหมดนี่ รวม เฉพาะอาหารก็ อ่า พัน สามสิบกว่าเหรียญแล้วก็ ให้ทิปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทิปเขาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบก็อยู่ที่ประมาณหกเหรียญ เกือบสองร้อยบาททิปเกือบสองร้อยบาท อืม
I'm I'm
ตอนนี้ ค่าเงิน
I'm just I'm just I'm just like eating it and just swallowing it and eating and swallowing, eating and swallowing, just just doing it super quick.
อืมไอ้กินกินเนื้อนำแหน่กว่าสิกินแต่เส้นหลายเฉพาะมันอ้วนนั่นล่ะ
I like sin.
อืม อัน ตอนนี้ค่าเงินบาทสามสิบสองแล้วเนาะสามสิบสองสามสิบสามแล้ว ทิปประมาณสองร้อยนี่แหละสองร้อยกว่าบาทมั้ง
Okay, I'll give sing. I'll just
เพราะว่าพนักงานเขาจะได้ชั่วโมงน้อยนะคะ
give one song.
พนักงานเสิร์ฟเนี่ยชั่วโมงเขาจะไม่แพง อาชีพเก่าเจซีพี่น้อง เจซีเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟ เขาให้กันประมาณ เมืองนี้นะคะเพนซิลเวเนียเนี่ย ทิป ถ้าไม่น่าเกลียดก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำ เจซีจะให้อยู่ประมาณ สิบไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
This, this tastes hot.
อร่อยไหม
Hot, but also a lot. I really want to let you go in one go.
เอาให้กิน
Yeah, that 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 is
อือฮึ
that's the
ฉันน่าจะไม่กินเนื้อ
Um, I think I need a refill.
ไม่เน้นเนื้อเน้นแต่ เส้น
I think I need a refill.
โอ้ยให้กินให้กินกินซุปน่ะเกรงใจ
A little, little bit of soup.
สิมากินแต่น้ำกับเส้นบ่ซื้อน้ำมันเมื่อต้มเส้นใส่จักโลหนึ่งนี่เป็นไง
I still have that blue dress from H and M that is still in the car.
The one you returned?
To return it. It's just huge. This is in there.
มันจะหมดแล้ว
Dress,
บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
pants, they're white.
นะจุ๊บๆหน่อย